พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงมีพระปัญญามาก แต่จะมีพระปัญญาได้ขนาดนี้ต้องสร้างมากสร้างบารมีมามาก ถึงจะสามารถรู้ได้โดยพระองค์เองโดยไม่มีครูไม่มีอาจารย์ คณะพวกเรานี่ที่มีโอกาส ศึกษาธรรมเนี่ย ถ้าเราตั้งใจ ฝึก กันจริงๆเนี่ย ก็ไม่เกินความสามารถของเรา เพราะว่าธรรมะ ที่จะยัง ให้เรานั้นสำเร็จได้ พระพุทธเจ้าก็ทรงตัดทาง ปฏิบัติไว้แล้ว ที่เรียกว่าอิทธิบาททั้ง4ประการ คือฉันทะ วิริยะจิตตะวิมังสา ฉันทะคือความพอใจ ที่เรามีฉันทะในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ในการเรียน หาวิชาความรู้ เราก็ตั้งใจ พอใจในวิชานั้นค้นขวาย ศึกษา ก็มีความชำนาญ มีความเพียรความพยายามการเรียนก็สำเร็จได้โดยไม่ยาก ในการทำงานเราก็ชอบ ในการทำงานที่เราได้ทำอยู่แล้วก็มุ่งมั่น การงานที่เราทำก็จะมีประสิทธิภาพก็จะสำเร็จได้ ด้วยดี ถ้าพูดถึงทางธรรมะเนี่ย อิทธิบาทธรรมเนี่ยก็อยู่ในหมวดของธรรมที่จะ ให้เราได้ เห็นธรรมะหรือบรรลุธรรมะ เพราะเป็นธรรมดาว่า ถ้าเรามีความตั้งใจมีความมุ่งมั่น พอใจในการปฏิบัติ จะเป็นการให้ทาน การสวดมนต์รักษาศีล การภาวนา เราก็ทำอย่างสม่ำเสมอ แต่เราสังเกตจิตของเราก็ได้ว่าเป็นบางครั้ง อินทรีย์ และความตั้งใจของเราเนี่ยอินทรีย์คือความเป็นใหญ่มันลดลงมา ความตั้งใจ ที่จะสร้างความดีการสร้างบุญบารมี หรือแม้แต่ว่า แค่การทำบุญทำทานเราก็อาจจะ รู้สึกว่า บกพร่องไป ศรัทธามันลดลงไป การสวดมนต์ทำวัด เมื่อเราห่างจากการสวดมนต์ไปนานๆ ความเพียรมันน้อยลง กิเลสมันก็มีมากขึ้น ความตั้งใจที่จะสวดมนต์เนี่ยที่เราเคยทำได้มันก็ถอยลงไปอีก เห็นไหมว่าศรัทธาความเชื่อ ความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ถ้ายังไม่ถึงที่จุดที่ จะสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วมันยังถอยได้ เราก็ต้องสังเกตคือมีสติเห็นว่าจิตของเราตอนนี้ มันมีความรู้สึกว่าไม่ต้องการสวดมนต์สวดแล้วก็ไม่สงบจิตใจฟุ้งซ่าน ไม่มีกำลัง กำลังในการสร้างความดีมันลดลงไป มันน้อยลงไป มันน้อยลงไป กำลังในการทำบุญกุศลก็น้อยลงไป กำลังในการศึกษาธรรมมันน้อยลงไป เราก็รู้จัก อันนี้เราก็ต้องหันกลับมา ไม่ทำตามความรู้สึกของเรา ต้องฝืน การฝืนความรู้สึกอย่างนี้แหละที่เรียกว่ามันเป็นการทวนกระแส ทวนกระแสโลก ทวนกระแสของความโลภความโกรธความหลง ต้องทวนกระแส เหมือนกับแม่น้ำที่มีกระแสน้ำ ก็ไหลจากที่สูงลงไปในที่ต่ำ ถ้าเราไปตามกระแสน้ำมันก็ง่าย เมื่อเราพายเรือไปตามน้ำ ก็ไม่ยาก ถ้าเราพายเรือแล้วก็เราต้องใช้กำลัง ที่จะทวนกระแสน้ำมันยากลำบากขึ้นมาอีก สัตว์โลกทั้งหลาย ส่วนมากก็ทำไปตามกระแส อารมณ์ของตัวเองของความโลภความโกรธความหลง ยินดีก็ทำไปตามกระแสยินร้ายก็ทำตามกระแสของความรู้สึก จึงเป็นเหตุให้ทุกข์เกิดขึ้นมาไม่สามารถที่จะ พ้นจากความทุกข์ได้ เป็นความเพียรพยายามความตั้งใจเป็นสิ่งสำคัญ พระพุทธเจ้าตรัสว่าพวกคนเราจะล่วงพ้นทุกข์ได้เพราะความเพียร เมื่อมีฉันทะมีความตั้งใจดี มีความพอใจ ในการปฏิบัติก็ต้องอาศัยความเพียร ความเพียรตรงนี้เราก็ดูว่าเราขี้เกียจเราก็พยายามทำเราขยันเราก็ทำ จะเป็นการทำบุญใส่บาตร การสวดมนต์ทำวัดการรักษาศีล ตั้งใจทำมันจะฟื้นความรู้สึกของเราทุกอย่างแหละ แต่เมื่อเราฝึกบ่อยๆ ฝึกจิตใจของเราทวนกระแสโลก ให้ถึงกระแสธรรม อันนั้นแหละศรัทธาเราจะตั้งมั่นได้ไม่หวั่นไหว เป็นอาจารศรัทธา เห็นว่าในชีวิตของเราเนี่ย เราอย่าคิดว่ามันจะยืนยาว ไปนานมันไม่แน่นอน ในวันวันหนึ่งก็หมั่นสร้างความดีไม่มากก็น้อย มันก็เป็นอาหารของใจ อาหารภายนอกเราก็มีสมบูรณ์บริบูรณ์พอที่จะอยู่ได้ไม่ลำบาก เรามีอาหารมีบ้านมี ยารักษาโรคมีที่อยู่อาศัยมีเครื่องนุ่งห่ม แต่อาหารใจ อันนี้สำคัญ ความสดชื่น ถ้าใจเรามีความดี เรียกว่าเรื่องของบุญเนี่ย ก็จะมีความสดชื่นขึ้น มันต้นไม้มีใบหนาๆใบเขียวชอุ่มพุ่มสวัย เรามองดูแล้วก็สดชื่น ถ้าต้นไม้ไร้ใบก็ดูมันเหี่ยวแห้ง ใจของเรานี้แหละ ถ้าศรัทธามันลดลงมา ความเพียรมันก็น้อยลง ใจก็เริ่มที่จะเหี่ยวแห้งไม่สดชื่นไม่เบิกบาน ไม่ผ่องใส โดยเฉพาะว่าในยามที่ร่างกายเรามันอ่อนมันเพลีย มันเมื่อยมันล้านี่ยิ่งต้องต่อสู้ไปมากขึ้นอีก เมื่อเราเอาจิตใจฝักใฝ่ เพียรพยายามทวนกระแสความรู้สึกของเรา ทวนกระแสโลกเพื่อให้ถึงกระแสธรรมให้ได้ นั่นจะขี้เกียจ ขี้คร้านเราก็ไม่ทำตาม ในช่วงแรกอย่างนี้เราก็ต้องใช้การบังคับก่อน บังคับในการที่สวดมนต์บังคับในการเดินจงกรมนั่งสมาธิ ทำให้เป็นเวลา หรือพยายามทำให้มากเจริญให้มาก เมื่อเราทำเป็นปฏิปทาได้ เราก็ค้นคว้าเอาจิตใจฝักใฝ่เรียกว่าปัญญา วิมังสาก็คือด้านปัญญา ถ้าด้านปัญญาเกิดขึ้นมา ผลจากความเพียรพยายามที่เราทำมันก็ไม่ไปไหน มันคุ้มค่ามาก เมื่อเราเห็นสรรพสิ่งที่ไม่เที่ยงขึ้นมาบ้าง เห็นได้ว่าธรรมะ อย่างนี้เอง เขาจะชัด ความมุ่งมั่นที่เราทำมามันจะมีกำลังขึ้นนะ ไม่ต้องบอกไม่ต้องมีใครเตือน ตัวสติปัญญามันจะเตือนตัวเองแหละ ถึงเวลาแต่เดินจงกรมนั่งสมาธิสวดมนต์ ท่านครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าองค์ไหนและนักปฏิบัติคนไหนเนี่ย มีวินัยมีความตั้งใจ ปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ บางคนแม้ว่าจะเจอโรคภัยไข้เจ็บที่ รุนแรงแต่ไม่ละความเพียรพยายามนะ ตื่นตีสี่นั่งสมาธิทุกวัน ภาวนาทุกวันไม่ขาด นี่จิตมีกำลัง ในญาติโยมบางคนก็มาใส่บาตรตื่นตีห้าหุงข้าวมาใส่บาตรทุกวันไม่ขาดต้องมีกำลัง ความเพียรพยายาม งั้นกลับมาปฏิบัติภาวนาแล้ว ต้องตั้งเวลา เวลานี้ควรจะทำอะไรเวลานี้ต้องภาวนา ไม่ปล่อยเวลาให้เสียไปโดยเปล่าประโยชน์ นี่ก็เป็นวิมังสาเหมือนกันน่ะเป็นส่วนปัญญา เมื่อเราเดินอยู่ในอิทธิบาททั้งสี่เนี่ย พร้อมทั้งกำลัง อินทรีย์ความเป็นใหญ่ คือศรัทธามุ่งมั่น วิริยะความเพียร ตัวปัญญานี่ก็ตัวสตินั่นเองแหละสติสัมปชัญญะ ก็อยู่ในวิมังสานี้ ตัวจิตตะก็ต้องมีสติ สัมปชัญญะอยู่ เห็นไหมเราเพียรละบาปเพียรบำเพ็ญบุญ เพราะฉะนั้นคุณธรรมที่อยู่รวมกันเนี้ย มีทั้งพละห้าอินทรีย์ห้า โพชฌงค์เจ็ดมรรคมีองค์แปดสัมมาประธานสี่ อิทธิบาทสี่อยู่รวมกันแล้ว ถ้าจะแบ่งแยกก็จะแยกออกไป ถ้าไม่แยกเมื่อเราปฏิบัติอยู่ในคุณธรรมที่มีอิทธิบาทสี่ คุณธรรมที่เราจะได้เห็นเข้าใจในธรรมะก็มีอยู่ในใจของเรา เราจะไม่สงสัยในการปฏิบัติ นี่ให้สังเกตในบางครั้งจิตมันอาจจะอ่อนลงไปอินทรีย์มันอ่อน มันฟุ้งซ่านบ้าง มันสงสัยก็มี มันยินดีก็เกิด ยินร้ายก็ เกิดเสมอ หรือไม่อยากจะปฏิบัติขี้เกียจขี้คร้านมันก็อยู่ในถีนมิทธะนี่แหละ ก็เป็นนิวรณ์อย่างหนึ่ง ถ้านิวรณ์ห้าเนี่ยมันมีกำลังมันก็ ครอบงำจิตของเรา เราต้องมีความเพียรในการที่เราจะละบาปมาเป็นบุญละ เพราะฉะนั้นบุคคลที่จะรู้เห็น ได้ง่ายหรือยาก ก็อยู่ที่อินทรีย์หรือบารมีที่ทำมา ของเก่าที่ทำมาอย่างหนึ่งหรือปัจจุบันนี้ ถ้าของเก่าเราทำมาน้อยปัจจุบันทำมากๆเราก็จะไปได้เห็นได้เหมือนกัน หลวงพ่อชาเคยเทศให้ฟังอย่างชัดๆแต่ แม้เราจะมีบารมีน้อยปัจจุบันทำมากๆทำตามที่ครูบาอาจารย์สอนเราก็จะได้เห็นธรรมบรรลุธรรมได้ ไม่เกินวิสัยความเพียรพยายามของพวกเรา ในที่สุดเราจะทวนกระแสโลกได้ถึงธรรมะได้ให้ตั้งใจกัน หรือจะไปใช้ในการศึกษาโรงเรียน การทำงานก็สำเร็จทั้งนั้นเลย แต่สูงสุดก็คือการที่เราจะได้เห็นธรรมหรือบรรลุธรรม และก็ให้ตั้งใจทุกๆท่าน